ส.สหรีวิว สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวจุดเด่นของ All New YAMAHA AEROX คันใหม่คันนี้กัน จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลย ต้องบอกเลยว่าคำโฆษณาของ Yamaha นั้นเป็นดีไซน์สปอร์ตเหนือระดับ พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันเนี่ย ไม่ได้สวยหรูไปเกินกว่าความจริงเลย เพราะว่ารถคันนี้เนี่ย มีทั้งความสวยงามที่ได้ inspiration ลวดลายมาจากตระกูล R Series และยังมีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ทำให้เราสามารถใช้รถคันนี้ได้อย่างมั่นใจ เริ่มต้นกันที่ยางหน้ากันก่อนเลยครับ ยางหน้าขนาดใหญ่ 140 มิลลิเมตรล้อแม็ก 14 นิ้ว ระบบเบรก ABS ที่มาพร้อมกับดิสเบรกสามารถหยุดรถได้อย่างเหนียวหนึบแน่นอน ระบบกันสะเทือนด้านหลังเป็นโช้คอัพที่มี sub tank ติดมาด้วย ล้อหลังเป็นระบบเบรกแบบดรัมเบรกนะครับ ส่วนไฟหน้าเป็นไฟ Full LED พร้อม Daytime Running Light ยังไม่น้อยหน้านะครับ ด้านหลังไฟท้ายก็เป็นไฟ LED สว่างจัดชัดเจนทั้งกลางวันกลางคืนเช่นกัน นอกจากดีไซน์สปอร์ตสมรรถนะเหนือระดับแล้ว เจ้าตัว YAMAHA AEROX ยังมี Smart Feature เข้ามาก็คือ Y Connect และที่เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ พร้อมด้วยกุญแจรีโมทอัจฉริยะ เรือนไมล์ดิจิทัลแบบ LED บอกข้อมูลครบครันชัดเจน สามารถเชื่อมต่อกับ Y Connect เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคนโทรเข้าโทรศัพท์มือถือได้ ช่วยเพิ่มอารมณ์สปอร์ตขณะขับขี่ ด้วยตัวบอกตัวเลขที่ใหญ่ชัดเจน และมาตรวัดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันด้านซ้ายและขวา ประกับแฮนด์ซ้ายขวามาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆที่ครบครัน ไม่ว่าจะเปิดไฟฉุกเฉินหรือว่าเปลี่ยนโหมดการขับขี่ กุญแจรีโมทอัจฉริยะเราไม่ต้องไข เพียงแค่พกติดตัวไว้ก็สามารถมาบิดสวิตช์เปิดเบาะได้เลย ที่เก็บของด้านใต้เบาะขนาดใหญ่ 25 ลิตร ระบบ Y Connect ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่เดียวกับที่เก็บแบตเตอรี่ เราสามารถเปิดออกมาเพื่อที่จะทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือด้วยการสแกน QR Code ที่ก้อนเซ็นเซอร์ตัวนี้ ขอแอบบอกนิดนึงนะครับ รถ Yamaha ปิดเบาะง่ายทุกคัน เพียงกดเบาๆก็เข้าล็อกแล้ว All New AEROX มาพร้อมกับถังน้ำมันขนาดใหญ่ 5.5 ลิตร ไม่ต้องกุญแจก้มลงมาเปิดเหมือนรุ่นเก่าๆแล้ว สามารถกดที่ตรง Smart Key ได้เลยนะครับ ด้านซ้ายมือมีช่องสำหรับการเก็บของ และด้านในยังมีช่อง USB adapter ให้สามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์ หรือทำเป็นที่จุดบุหรี่ก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ All New Yamaha AEROX ถือเป็นตัวเลือกที่ดีอีกหนึ่งตัวเลือกเลยใช่ไหมครับ สนใจคันไหน อยากออกคันไหน สามารถทักหาเราได้ที่เพจส.สหยานยนต์สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจส.สหยานยนต์ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ หรือคลิปดีๆ รีวิวดีๆจากเราอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ